What the fuck
ว้ายได้แทงแน่
อีพี่จี้มึงส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนกูตบแล้วเนี่ยอีดอก
ไม่เห็นว่าแกส่งไปฉัน
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
อ๋ออยากได้ฮิวเถื่อนหรืออยากได้ฮิวดีๆครับ
เอาที่มันตามกูทันนะอีดอก
ได้
คุณเอสทำแบบไหนวะที่ร้าน
กดแท็บเพื่อดู
นี่ไงกดแท็บเพื่อดูคุณเอ็ดนี่ไงตัวฮิวตามทันแน่นอนเดี๋ยวเข้าไปเป็นเพื่อน
สปามันอยู่ตรงไหนวะมึง
สปามันอยู่ฝั่งนู้นมันไปฝั่งนี้ฝั่งนู้น
เดี๋ยวทีไปฟังกันแบบไปก่อน
ตามแท้กูซะกูหลงแมปเลยไอ้เหี้ย
ว่าแต่ไม่มีใคร ว่าแต่มีใครลองเล่นตัวใหม่ยังเนี่ยตัวใหม่ใกล้ไปแล้วนะหมายถึงว่าจะไปจากการทดลองแล้ว
ไม่
รู้สึกมัน
แต่ว่ามันไม่ค่อย love เท่าไหร่อ่ะ feel กับ Junker Queen อะอยากเล่นนะแต่ว่ามันไม่ค่อย love อะ
<laughs> ถ้าพูดจริงๆแล้วสภาพเหมือน Junker Queen เว้ยกูเลยถูกใจเล่นได้
หลัง
ในอีบิจิตในอีแทงที่มันจะวิ่งตามกูไหนวะ
หลังนั่นน่ะ
เออนะคุณเอสอยู่ไหน <chuckles> อยากวิ่งอยู่นะคุณเอส
เอา
คุณเอสป้องกันตัวเองไว้ดีๆความจริงแล้วคุณเอสเป็น main tank แหละเล่นลิงได้เล่นลิงได้เปลือง
บ้าฉันไม่ได้ main tank ฉันเล่นแทงไม่เป็น
เล่นไม่เป็นที่แปลว่ามึงสุดสภาพ
อะไรตามกูเคยตัด
เอ้าอีเหี้ยลิงแม่งหนีฮิวกูอีก
อีดอก แม่งอีรถถังแม่งกดแปลงร่างอยู่กับที่เลยอ่ะมึง
ที่ไม่ได้ติดเดี๋ยวจะเยอะมาก
เฮ้ยบิว
ฮะมึงตายแล้ว
อ้าวเหรอนี่ไม่ใช่บิวนี่ใครนี่เอที
เมื่อกี้เหมือนเลยเมื่อกี้เหลืออีกคนนึง อยู่แถวนี้ ดาลีเหรอ
ที่มึงจะเห็นกูได้ก็แค่รูปบ้านกูนะอาทิตย์
เมื่อกี้เหมือนมี
<laughs> นี่ไงกูเห็นมึงแล้วเอาไม่ใช่นี่แพลอตนี่แพลอตฮิวเฮ้ยอีดาลี อ้าวเหี้ย
อ้าว
อ้อย ตายแล้ว ไม่มันถือว่าอันตีมันใช้ไปแล้ว ริปเปอร์ใช้อันตีแล้วนะ
ไม่เข้ามาก่อน
ก็ได้อันตีแล้วอะ วายกูยังไม่ตายวาย
มึงขา มึงล็อกขากูกูขอล็อกขา
อืม
กูหนีเลย
อืมอืม
บิดกีดแม่อายุ
อยู่นี่ค่ะ ไปไปไปอยากให้ตามได้มามาคุณเอสพร้อมตามแล้ว
ไหนเฮียไม่ยอมให้กูโดด ขังไว้ซะด้วย
4 นาทีทุกคนคิดว่าเราจะยืนกันได้ไหม
ได้
นะถ้าเกิดพวกไม่ตายโง่กันเยอะอะ
พูดเลยว่าไม่ได้ <laughs> กูเลิกตายโง่แล้วกูจะตายดีๆแล้ว
ได้เพราะว่า
เอม่ายิง
ตั้ง
ไฟ เยี่ยมมีแต่คนตั้งฐาน
ตั้งฐานแล้ว
ป้อมฮิวป้อมฮิวหายนะ
ริปเปอร์อยู่ข้างบนนะระวัง
ลิงกูอยู่ไหนวะมึง เฮ้ย Reaper Reaper เออสวย มึงเห็นลิงกูปะลิงกูโซโล่เดี่ยวเลือดไม่ลดน่ะอีดอก กลับมาก่อนลิงลิงอีลิง อีดอกโซโล่ไปก็เสือกยังไม่ตาย นี่นะคะเมลิง เจอละเมลิงที่จริงใจเจอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิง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 จะโซโล่เกิน
กูแปลงร่างแล้วนะมา อีสัตว์มามึงตัวอะไรเหรอมึงตัวใหม่เหรอมึงตัวใหม่เหรอมึงตัวใหม่เหรออีดอกมามึงมานี่
ทานโทษนะคะเออ ฉันโดนยิงตูดตายหมดแล้วเยอะเยอะ
คนที่โดด
กระโดดดีสิก็อีสัตว์มึงไม่ต้องยิงกู
เออนะคือตอนนี้
กูกดไม่ เชี่ย อันนี้
บิว
เอาพวก
ไอ้เหี้ยแม่งมีสักมีเลย ไอ้เหี้ยกดอันตีหนีเลย
ไหนไหนมึงอยู่ไหนฮะ มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงทำ
เมสซี่ where are you
อะไร I'm here I'm here
ฮ่า
ไอ้ลิง
เอาตายแล้วฉันจะตาย
มึงไม่ตายหรอก เอองั้นแหละทำถึงไม่ได้ทำถึง
กระโดดดีสิคะรออะไร
ไอ้ฝั่งข้ามอยู่ข้างๆกูแต่กูมองไม่เห็นมันไอ้เชี่ยมองริปเปอร์อยู่ริปเปอร์หายไปไหนวะไม่ตายไปไหนไม่รู้
กูว่ามันระแวงกูเยอะมากอะกูว่า
คือตาย ช่วยด้วยกูโดนล็อกขามาสองรอบแล้วอีดอก
สองรอบเหรออันนี้
อ้าวเมอร์ซี่กูไปไหนเมอร์ซี่
ตายแล้ว ตัวเอสโดนล็อกขาแล้วไอ้ริปเปอร์เล็งแต่กู ไม่เป็นไรนะบิวพวกเราอ่ะคงจะได้ตายเกือบเท่ากันอีกหลายวันปี อีแทงกูโดนขาแทงกูโดนขาแทง
กูไม่ใช่เมอร์ซี่กูถึก โอ้โอ้ต้องพอบ้างต้องพอบ้างเออถึกก็ต้องทนบ้างอีดอกถึกก็ต้องพอบ้างเนาะเลิกอดทน
เอส เอ้ยควรฮิวใครก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยอีกคนนึงก็จะโลอีกคนนึงก็จะเอา
ที่กูขาดเดี๋ยวกูกำลังจะเข้าไปในไม่ได้สาม
เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย บิวอย่าเพิ่งตาย คุณเอสคุณเอสแทงอยู่หลังโลโล
เอ้ยอีริปเปอร์วาหมี่ว่ะ
มาไปเอาใครวะไปเอาเอ็มมาคนเดียวเหรอ ไปมึง
หวัดดีจ้าหญิง
เอ็มมาเอ็มมาเอ็มมาไม่ต้องท้อนะดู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 เรา
เอ็มมาไม่ต้องท้อ
<laughs>
เอ็มมาเอ็มมาไม่ต้องท้อนะดูเราตายก่อน
เอ็มมาไม่ต้องท้อมึงดูซับอีกคนนึงแล้วก็ตามอีกสองคนตายก่อน
เอ้ยมึงทำอะไรเพื่อนโกมึงทำอะไรเพื่อนโกไหนมึงคุยกับกูดิอีดอกมึงจะไปไหนฮะมึงคิดว่ามึงจะวาร์ปหนีได้เหรออีดอกมึงไม่ใช่ร่างเงาค่ะอีสัตว์มึงไม่ใช่ผีเนาะมึงกลับมานี่ค่ะเนาะกลับมานี่
บิวบิวบิวเอ็มบ้าอย่าเพิ่งท้อมึงมาดูซับแล้วตามอีกคนนึงก่อน
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง
ยังไงมึงยังไงมึงยังไงมึงยังไงกับกูมึงยังไงกับกูอี
ท้อ
มา
แทงใหม่เหรอมึงอีดอกแทงใหม่เหรอมึงเฟียวเหรอแทงใหม่เหรอมึงเฟียวเหรออ้าวช่วยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอี ไม่อะมึง
โตมาก
ป้า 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 ป้าแต่นั้นนี่หน้าบ้านเขาเหรออาทีนี้มึงต้องระบอกกูด้วยสิมันนั่งหน้าบ้านเขาเนาะให้เกียรติเขาด้วย respect respect them
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายอีดอกจะตาย
อีจูโน่มึงกลับมานี่สิไหนอีดอกหน้าบ้านมึงเหรอฮะ เออ ไอ้มึง มาค่ะไม่ได้ตรงนั้นแล้วกูจะเล่นตรงนี้ <laughs>
นี่หน้าบ้านมันมึงนี่หน้าบ้านมัน
ให้ความเคารพเขาด้วยเนาะ
ไปคุณเอไปหน้าบ้านเลยล่อมันไว้ล่อมันอย่าให้มันออกล่อมัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลเดีย
Hello welcome have a hack on hack มาคุณได้แค่ดู everything fuck and คุณดูนะครับ
อ๋อ
เหมือนไส้ คุณเอ
เอียริปเปอร์ตายกลางอากาศ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
มีเกม
บิวไม่เป็นไรเว้ยบิวกูตายทั้งมึงแล้ว
<laughs>
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ แบบอาถรรพ์ของแท้
กู
ไปบิวฉีด
เอ๊ะไป ก็ได้ จะได้เนี่ย โอ้และจี
มามามากูให้เลือกระหว่างเมอร์ซี่กับแอนนากูให้เลือก
With each mission, my techniques grow more optimized.
จะได้ฮิ วไหม
เอ้า
ถามคนอื่นอ่ะจะได้ฮิวไหมต้องถามดู
นั่นแหละทำอยากได้ฮิวได้แค่ไหนครับ
ไม่ถามไม่ต้องถามว่าอยากได้ฮิวไหมต้องถามว่ากูจะได้ฮิวไหม
ได้แน่นอนโดยเฉพาะแอนนา แต่จูได้กระสุน
คือแบบแค่ซับสองคนอะชื่อมาสองคนอะคนหนึ่งอะกูก็ตัดสิทธิ์การได้ฮิวแล้ว
ส่วนอีกคนนึงก็ลุ้นเอาว่าจะเถื่อนไหม <coughs> ถ้าทำตัวเถื่อนก็อาจจะได้รับฮิวน้อยไปหน่อย
เจซ่า
ออกมาสิโอเคค่ะ
เมซี่ด้วย อยู่นี่นี่
Junker Queen นะ เอาพี่เอาดิ
ไอ้เหี้ยแม่งเมอร์ซี่ฮิวกับเกนจิอย่างเดียวเลยอะ
เทซ่าหลังอะเฮ้ยพี่ เทซ่าหลังนะเทซ่าหลัง อืมหา แป๊บนึงนะอย่าเพิ่ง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 เออคุณเอสบอลสวยคุณเอสบอลสวย กูพูดจริงๆมันต้องรำคาญกูบ้างแหละกูพูดจริงๆเนี่ย
เออไอ้เหี้ยล็อกคิวง่ายดี มั้ง
ได้ได้ได้อีเทซ่ามึงมาอีกรอบนึง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลูกบ้านกูอยู่บนบัวไอ้มา
อืม
จะมา
เออสวยไปไปไป
เออฮิวง่ายดีว่ะตัวนี้แต่ปกติเล่นแล้วตายตลอดเลย
บนบนบน
วนเหรอ อ่ะขึ้นไปเลย
คุณเอสลอง เกจิได้ไหม
เอาได้อย่างค้าง
อันอีอ่ะดีอีเว
<laughs>
เดี๋ยวกูยังไม่
เวอร์ที่เดือเวอร์ที่ทำตัวเสื่อม
มึงรีบๆมานี่หน่อยได้ปะ
ได้แป๊บนึงขอไล่อีเทซ่าก่อน อืม <laughs> บิวจงเรียกกูว่าเทซ่าสเลเยอร์ อืม อืม
อีซับสองตัวที่มันจะให้คิวตัว damage หน่อยได้ไหม
มึงมาแล้ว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  <laughs> เออมันไม่สนใจกูอ่ะ
อีหากูจะฆ่าได้ พวกมึงเนี่ยนอกจากจะร้ายกูนี่กวาดขัดขวางกูจริงๆเลยเด็กอีจากข้าง
ใคร ขอไปดูยิงมั่วไม่รู้ว่าฮิวได้ฮิวไหม
กูเป็นเสียง สกิลเดียว
ว่านะคือเราชนะ5ตารวดเลยเหรอ
แม่งอีพวกมารผจญ
<laughs> อ้าว
นอกจากจะไม่ให้กูฆ่าได้อีไลท์วีเวอร์ยังจะมากันซีนกูการจิกวิกขึ้นมาตอนกูจะฆ่าได้อีดอกทอง
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะตัวอะไรอ่ะ
แฮมสเตอร์แฮมสเตอร์มีแฮมสเตอร์แล้วก็
วิกิต้าเหรอ มีบิดบิดบิดมีบิดมีบิด
เกจิเกจิเกจิ
มีบิดมีบิดมีบิด
มีเกนจิด้วยมีเกนจิด้วย อุ้ย ไม่ต้อง
ตัวอะไรอยู่ด้านบนน่ะ
เกนจิไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยบิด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 กีตาร์อยู่ด้านหลัง คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับผมบอกเลย อ๋ออ๋อโซเยอร์อยู่ด้านบนโซเยอร์ด้านบนโซเยอร์โซเยอร์โซเยอร์หลังโซเยอร์หลังใครก็ได้ดูหน่อย ไม่ดูกูเอาเองนะไม่ดูกูเอาเองนะ
เอาเลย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 
มาคุณเอสเฮ้ยคุณเอสอย่าเพิ่งตาย สวัสดีค่ะ มาคุณเอสแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวเมื่อกี้เผลอหยิบปืนมาไม่รู้ทำไม เมื่อกี้ใช้คำว่าเผลอนะคะ
แฮมสเตอร์ตาย
ระวังหนากินจีหลังนะคุณเอสจีมันสิถ้ามันมาเมื่อไหร่อ่ะจีมันหน่อย
นู่นนี่
อยู่นู่นอยู่นู่น
ว่าแต่ทำไมเราเห็นเกนจิอ่ะ
ก็น่าจะโดนลูกบ้านจีอ่ะเปล่า
เป็นไปได้
มีใครโดนไหมมีใครโดนไหม
ลูกบ้านโดน
โอเค
ไม่
เกจิด้านบนเกจิทางนี้ มาละมาละ
แฮมสเตอร์หลัง
คุณเอสระวังหลังนะคุณเอส จีมันดิคุณเอสเอามันดิเอามันเอามันคุณเอสอีกนิดเดียว
มันพุ่งหนีไปแล้วว่า
เออคุณเอสสวย
เออ
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งอันตีกูพัง
ไม่โดนไอ้นี่ไง
ไม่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 รู้รู้รู้ดูแฮมสเตอร์ดูแฮมสเตอร์
เคลียร์ไข่แฮมสเตอร์หน่อยเคลียร์ไข่แฮมสเตอร์หน่อย
เหลือไหมหมดแล้ว
หมดแล้วกูยิงเอง
เอ้าไอ้เหี้ย
วิทเอ้ยแม่ฮิริโกะ
คิริโกะบนคิริโกะอยู่บน
อยู่ด้านบน เอ๊ะวันนี้เสียงใครวะ
เอโกเอโก แต่เอโกนี่กูตีมาจากอะไรวะไอ้เหี้ย อาเกนไปนั่น เกจิ
เนี่ย
領域展開。
ดูแลคุณยิ่งกว่าฟ้า นำเสนอโดยเมอร์ซี่ RTA
เมอร์ซี่ดูแลคุณเยี่ยงฟ้า
<chuckles> คุณจะปลอดภัยเมื่อคุณมีเมอร์ซี่ ถ้าไม่มีใครโลมากเกินไปก็ดีแหละ ทับอาจจะไม่ได้ฮิวนะเพราะว่าแฮมสเตอร์หลัง แฮมสเตอร์หลังแฮมสเตอร์หลัง
กูมากระดัก
แล้วพวกเหี้ยนี่เป็นอะไรกับลูกบ้านกู
ชอบฟังเฮ้ยเฮ้ย ระวัง และเต็มและเต็มและเต็ม คุณเอสมานี่หน่อย โอเคได้ละ เอ๊ะ เกนจิหลังเกนจิหลังนะคุณเอสเกนจิหลัง เกนจิมาเกนจิมาอยู่หลังนู่นเลยอยู่หลัง
นี่เลย
เนี่ยกูหันมาอีกทีนึงลูกบ้านกูเรียบแล้วเนี่ย
เพิ่งเกิดอะไรขึ้นวะ
ไหนโน่ไหนโน่
งั้นกูจะไม่เอาตัวอื่นแล้วกูเอาตัวเฮียนี้กันนะน่ารำคาญ
กูพูดจริงๆว่ากูระแวงจริง อ๋อ
ต่อยแม่งเลยงั้น
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งขยับทุกคนอย่าเพิ่งขยับ
ข้างในมีเกนจิอ่ะ
เอาดิคุณเอสเอาดิฮิวอยู่ I got my eye on you I got my eye เฮ้ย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 ไม่ใช่ด้านนอกแล้ว เออนี่แหละนี่แหละทำถึงไอเทียดิ
<giggles>
อืมมาละมาละมาละ เออนั่นแหละทำถึง
ดอก แม่
ทำถึงทำถึง
ถ้ากูไม่ด่าเนี่ยคือจะไม่มีใครมาตั้งใจฮิวกูเลยถูกไหม
นี่เห็นไหม โอ้ยคุณเอสอย่าบ้าอาทิตย์เอมเบอร์ซี่อาทิตย์ฮิวทุกคนถ้าไม่หยิบปืน
คือเอทีอ่ะไม่เคยคาดหวังเอทีกูไม่เคยคาดหวังให้เอทีฮิวกูละเพราะมันไม่เคยฮิวกูเลย
อุ้ยทำไมกู
พูดตรงๆ
อืม